สวัสดีมูเฮาสุบุสุคนครับ วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ SSD ตัวใหม่จาก ORICO ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆครับ นั่นคือ OG 7000 M.2 NVMe PCIe 4.0 ทำไมที่เก็บข้อมูลมาถึงชื่อยาวขึ้นเรื่อยๆวะเนี่ย ก่อนอื่นใครที่ยังไม่รู้จัก ORICO แบรนด์นี้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์เสริมคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่โซลูชันจัดเก็บข้อมูล Hub USB Docking Station ไปจนถึงอุปกรณ์ชาร์จ และของเสริมต่างๆ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพที่ไว้ใจได้ครับ ซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่าใครที่เป็นผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยจะต้องมีผลิตภัณฑ์ของ ORICO สักหนึ่งตัวอยู่ในบ้านอย่างแน่นอนครับ อย่างผมเนี่ยก็จะมี external M.2 SSD ครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็เอามาไว้แบบต่อ M.2 จากภายนอก แล้วก็แปลงจาก Type C เป็น USB A 3.0 ครับ ซึ่งใช้งานง่ายมากๆเลย เอาไว้แบบเก็บข้อมูลอะไรแบบนี้ เอาล่ะเราออกทะเลไปไกลแล้วนะครับ กลับมาพูดถึงพระเอกของวันนี้เลยดีกว่า อย่าง OG 7000 จุดเด่นแรกเลยคือมันใช้ชิปหน่วยความจำ QCL ที่ช่วยให้การอ่านและเขียนข้อมูลทำได้เร็วมาก ความเร็วที่วัดได้อยู่ในช่วง 6,600 เมกะไบต์ถึง 7,450 เมกะไบต์ต่อวินาทีเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับสูงครับของ SSD M.2 NVMe ณตอนนี้เลยครับสำหรับการติดตั้ง SSD ที่เป็น M.2 เนี่ยในปัจจุบันนี้ทำได้อย่างง่ายดายมากเลยครับ เพียงแค่คุณถอดฝาเคส และตรวจสอบบนเมนบอร์ดของคุณว่ารองรับการติดตั้ง M.2 กี่ช่อง ส่วนเมนบอร์ดของผมรองรับการติดตั้งอยู่ 2 ช่องครับ นั่นคือด้านหน้าและด้านหลัง ในที่นี้ผมจะแกะเอาตัวด้านหน้าออกครับ เพราะตัวด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวไว้เก็บข้อมูลเกมของผม ซึ่งมันก็แค่ข้อมูลเกมครับ เราโหลดใหม่ได้ จากนั้นติดตั้งตัว OG 7000 ลงไปครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง แม้ว่าเราจะติดตั้ง SSD M.2 ลงไปแล้วนะครับ แต่มันก็ยังใช้งานไม่ได้ เราจำต้อง allocate มันก่อนครับ ซึ่งการ allocate ทำได้ง่ายๆ โดยการคลิกขวาที่ Windows จากนั้นเลือก Disk Management ครับ และจากนั้นเลื่อนหาตัว SSD ที่เราเพิ่งติดตั้งลงไปครับ ซึ่งหาไม่ยากเลยครับ มันอยู่ท้ายๆเลย และมันก็จะเป็นแถบสีดำครับ จากนั้นคลิกขวาไปที่แถบสีดำตรงนั้นครับ จากนั้นเราก็เลือก local disk ให้กับเขาครับ โดยผมเนี่ยจะใช้เป็น Drive D นะ พอเลือกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยกดโอเคตกลงแล้วก็จบเลยครับ เพียงแค่นี้ตัว OG 7000 ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วครับ มาดูการทดสอบความเร็วคร่าวๆของเขากันครับ ตัวอย่างการเข้าเกมในที่นี้ผมจะใช้เป็นเกม PUBG นะครับ ซึ่งเวลาเข้าเกมของเขาเนี่ยสำหรับผมผมมองว่านานเมื่อเทียบกับหลายๆเกมที่เป็นเกมออนไลน์ คือถ้าเกิดผมไม่มีเพื่อนแล้วจำต้องเล่นเกมนี้โดยใช้ความเร็วจาก SSD ธรรมดาที่โหลดเข้าเกมก็กินเวลาไปนาทีกว่าๆเกือบ 2 นาที ผมไม่มีทางที่เล่นเกมบ้านี่เด็ดขาด กว่าจะโหลดเข้าเกมได้กว่าจะโหลดเข้าแผนที่ได้สุดท้ายคุณก็ลงไปได้แค่ 5 นาที แล้วก็โดนส่งกลับมาที่ล็อบบี้เป็นประสบการณ์ที่โคตร ฉะนั้นเปลี่ยน SSD เถอะครับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ต่อมาเป็นการทดสอบ Benchmark ครับ ผ่านโปรแกรม Crystal Disk Mark ที่เป็นโปรแกรมยอดฮิตสำหรับการทดสอบ SSD ผลที่ได้เป็นที่น่าพอใจครับ ค่าการอ่านเขียนตกลงมาเล็กน้อย ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของการทดสอบอยู่แล้ว ส่วนที่สำคัญคือ Random 4K Q1 T1 เกิน 60 ซึ่งถือว่า SSD ตัวนั้นแรงมาก จากลำดับง่ายๆครับ ต่ำกว่า 40 ลงไปคือค่อนข้างช้า 50 คือกลางๆ และ 60 คือแรง แค่นั้นเลย และสิ่งที่มาพร้อมกับความแรงก็คือความร้อน อีกเรื่องที่ ORICO ใส่ใจคือความร้อนครับ เพราะ SSD ที่มีความเร็วสูงมักจะร้อนสะสมจนประสิทธิภาพตก แต่สำหรับ OG 7000 แก้ปัญหานี้ด้วยแผ่นระบายความร้อนกราฟีน ที่ครอบคลุมทั้งชิปควบคุมและชิป NAND ช่วยกระจายความร้อนทำงานหนักหรือเล่นเกมนานๆ ความเร็วก็ยังนิ่ง ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นข้อได้เปรียบครับที่ทำให้ตัว OG 7000 น่าสนใจมาก เพราะว่าบางแบรนด์เขาอาจจะเร็วจริง แต่พอเจอใช้งานยาวๆ ความร้อนก็จะทำให้สปีดลดลง นอกจากเรื่องสเปคกับความทนทานแล้วจุดที่น่าสนใจคือการรับประกันสินค้าของเขาครับ ที่เขาให้ประกันถึง 5 ปีเต็ม โดยรวมผมถือว่าโอเคเลย มันไม่มากไปแล้วก็ไม่ได้น้อยไปครับ เมื่อเทียบกับอุปกรณ์ไอทีอื่นๆ ที่รับประกันอยู่ที่เฉลี่ย 3 ปี และถ้าใครกำลังหาซื้อ SSD ตัวใหม่ที่เน้นความเร็วจัดๆ ใช้งานต่อเนื่องได้นิ่งๆ และมีการจัดการความร้อนที่ดี OG 7000 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งเลยครับอ๋อแล้วก็ผมเกือบลืมเผื่อใครอยากจะซื้อตามนะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ